อันดับหนึ่งของ Netflix โอ้ว้าของโลกของโลก
อ่ะ
ดีใจอ่ะ
หนูมองกล้องรวมนะ
ค่ะ
อ่ะเอาเลยไหม
ไปแล้วนะ
อ่ะอ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
วันนี้มาร่วมงานญดา
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย
เริ่มแล้ว
ชอบเริ่มกันแบบไม่มีห้าสี่สามหนูงงมาก
อ่า
แบบใหม่
แบบใหม่เหรอ
อ่ะวันนี้
อ่ะมาร่วมงานโซซิสวันนี้
มายินดี
ค่ะ ใช่วันนี้ก็มาแสดงความยินดีค่ะ กับกับโซซิสนะคะ กับพี่หวานแล้วก็พี่พลอยก็ดีใจด้วยมากๆเลยค่ะ ที่ได้เปิดแบรนด์ใหม่
อ่าอ้อนเป็นพรีเซนเตอร์เลยลูกอ้อนเป็นพรีเซนเตอร์
ถ้าเกิดยังไม่มีพรีเซนเตอร์ที่ Line Product ไหนก็ต้องรีบแล้วนะคะ
เออเพราะหนูอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
เพราะหนูอันดับหนึ่งของโลกนะคะตอนนี้
<laughs>
อ่าหนู รีรีวิวหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะ
รีวิวหน่อยอ่ะถ้าหนูจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่หนูมีข้อดีอะไรบ้าง
วาย วาย
คนเล็กก็โลกจิต
อ่ะ
มา
หนูมีอะไรนำเสนอให้กับเรือจุดประกายเขาได้เห็นบ้าง
เออเอาแบบลูกสาวก็เทยนะ
ค่ะ อะไรที่มันดีบนตัวหนูเหรอคะ ผมหนูก็สวยมาก
เออ
หน้าหนูก็ผิวใสอยู
เอ่อ
จริงๆฟันหนูเวลายิ้มก็สวยนะคะ
เออ
จ้างได้
ผิวนี่ก็เงานะคะ
น้องหวานต้องเห็นแล้วล่ะน้องหวานต้องเห็นจริง
เอาเรื่องละอันดับหนึ่ง Netflix ลูกยังไงดีใจไหมเออ
ค่ะ วันนี้เลยค่ะ
ใช่
วันนี้ก็เพิ่งได้ขึ้นแท่นชาร์ตอันดับหนึ่งใน Netflix นะคะ เป็นแบบ non English ดีใจมาก แล้วก็ลุ้นมานานมากว่าเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นแล้วดีใจ
คือ คือคาดหวังมาก่อนหน้านี้ป่าวว่ามันจะไปได้ขนาดนี้
ไม่เลยค่ะไม่ไม่มีทีมงานคนไหนที่คาดหวังไว้เลย แต่ว่าแต่ว่าเหมือนเราทุกคนน่ะก็แบบตั้งใจกันอยู่แล้วว่าผลงานอันเนี้ยชิ้นเนี้ยมันน่าจะเป็นชิ้นโบแดงที่น่าจะนำพาชื่อเสียงมาให้กับประเทศไทยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะต้อง
อืม
on air ไปแบบกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศใน Netflix อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ได้คิดว่ามันจะแบบไปได้ไกลขนาดนี้อะค่ะ ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนด้วยพี่ๆคือแบบเก่งมาก แล้วก็นำพาให้ซีรีส์มันไปได้ไกลกว่าที่คิดอะค่ะ
มี celebrate เซเลใจกันไหมคะแบบทีมงานอะไรเงี้ยเออ
ฮะ มีค่ะมีเดี๋ยวจะกลับไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่
โอ้
อะไรอ่ะ
วนเหรอ
เล่าให้ฟังหน่อย
ไม่แน่ใจว่าทีมงานบนไหมค่ะ แต่ว่าพี่การผู้กำกับอะค่ะทัก ดี เอ็ม มาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปไหว้ที่เขาใหญ่นะอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกกับเขาว่าถ้าเกิดไปเมื่อไหร่ให้บอกด้วยหนูไปด้วย
เออ
ไปรำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไปรำ
แล้ว
แนะนำหรือไปขอ
ก็ยังไม่ <laughs> ยัง
ไปรำหรือไปไป
ไปไหว้ค่ะไปไหว้ใช่
เออ แต่โอ้ยญดา มีความสะใจเนาะกับกับการแสดงต่างๆเรื่องเนี้ย
ไม่เพราะว่าหนูก็ทุ่มมากเหมือนกันเรื่องนี้
อ๋อใช่ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่หนูแบบอินกับตัวละครถึงขั้นที่ว่าแบบเป็น panic เลยค่ะ ตอนช่วงนั้นที่ถ่าย แล้วก็บทมันบทมันค่อนข้างแบบทำให้หนูรู้สึก down ลงไปมากๆเลย แต่ว่าพอพอมัน on air ออกมาแล้วมัน feedback ดีก็ดีใจค่ะ ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะร่าเริงปกติ
สาเหตุมันมาจากอะไรกับอาการ panic ที่ตอนที่อยู่กับนางตอนนั้น
ตอนนั้นมันเป็นเพราะว่าบทมันเครียดแล้วก็หนูต้องไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่างจังหวัดแล้วเหมือนกับว่าเราต้องวนลูปการเป็นตัวละครนั้นนะแบบติดติดกันทุกวันปกติคือเราได้กลับมาบ้านแล้วเป็นตัวเองใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือเหมือนเราต้องอยู่แบบต่างที่ต่างถิ่นไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็ช่วงนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้ไปกองด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมันไม่มีใครช่วยดึงเรากลับมา
มันระดับไหนที่ที่ที่บอกว่ามันแพง
หนูก็เหมือนแบบมีอาการเวลาที่อยู่ๆมันก็เป็นนะคะอยู่ๆก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนแบบจะจมน้ำหายใจไม่ค่อยออกรู้สึกแน่นๆแล้วก็ช่วงนั้นคนรอบข้างจะบอกว่าหนูจะมีอาการแบบว่าหน้านิ่งๆเหม่อลอยแล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาใครถามอะไรก็ไม่ตอบ
อ
หรอืโทษนะไม่ได้โดนของไม่ได้โดนเข้าอะ
ม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งมารู้ตอนช่วงที่โปรโมทซีรีส์อะค่ะว่า
ไรนะ
เออ
ตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครที่เก็บ
อืม
มันเหมือนไม่ค่อยพูดเลยแล้วก็จะคิดอยู่คนเดียวแบบที่ถ้าเกิดทุกคนได้เห็นกันในเรื่องอะค่ะก็จะเห็นว่าไข่มุกก็เป็นตัวละครที่พูดน้อยมากซึ่งหนูดันติดตัวละครเนี้ยกลับมา
ด้วยความที่ตัวละครมันโดนกดดันกดขี่ข่มเหงดูถูกเหยียดหยาม
โอ้ใช่ ใช่
มันก็เลยมารวมกันตรงนี้
ใช่ค่ะตัวละครเหมือนมันถูกถูกข่มเหงถูกรังแกแบบเยอะมากหนูก็เลยแบบติดมาโดยที่ไม่รู้ตัว
เออ แล้วไข่มุกหายไปตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หายแล้วตอนนี้หายแล้วตอน
เออ
<laughs> หายแล้ว
นี้เป็นใครคะเนี่ย
อันนี้เป็นไอ้ไทยผสมผสม
เป็นไทยผสม ญดา
เออ
<laughs> ไม่ละค่ะ เป็นยดาเต็มร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วดาความบังเอิญตอนเปิดตัวลอตเตอรี่มันออกอะ
ฮะ ยังไงอ่ะ ฮะ
เออ
แล้วพรุ่งนี้มันจะออกอีกแล้ว
หรอให้หนู
ก็ต่อมาหนูมีเลขไหมลูก
จริง อ๋อ ญดาเร็ว
มีเลขไหมลูกถูกใจไหม
ให้คุณไข่มุกใบหวยเหรอ
เออไม่ใบเลขใบเลขใช้คำว่าเลข
อุ้ย
อ่าได้ใหม่ได้ใหม่อ่ามองกล้องรวมลูก
ใบเลขนะคะ
เออไปเลข
เออไหนๆก็อันดับหนึ่ง Netflix ลูกอ่ะ
เอ้ย
หนึ่งไหมหนึ่งนะ
อ่าแล้วแต่เลย
ชูเป็นนิ้วมือ
เ
ชูเป็นมือ
เออ
ออ
เดี๋ยวเลขเพื่อน
เออ
มาอ่ะหนึ่ง
เออ ยังไงต่อ
มาแล้ว เอาแค่สองตัวนะ
อ่ะ
เออ อืม
อุ้ย
มาไงอ่ะ
เออ
ถามแม่ซื้อเมื่อกี้เลย
เอ้ย
แม่ซื้ออยู่ไหนอะแม่ซื้อ
ไม่รู้เหมือนกันวิ่งไปละ
เอาหรออ่ะเจอกันนะพรุ่งนี้ถูกแล้วถึงจะมาผูกผ้าสามสี
เออ
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะแม่
ไม่ถูกหนูก็เป็นยาดาเหมือนเดิม
ยดาเหมือนเดิม
โอเค
<laughs> หนูก็จะไม่เป็นเจ้าแม่อะไร
โอเค ไม่ถูกก็ถือว่าไม่เสียหายอะไร
เออ
ฝากฝากขอบคุณแฟนเลยไหม
ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อย
อ่าที่แบบ
ยดาที่แบบ
ได้เลยค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนซีรีส์แล้วก็ผลงานของคนไทยนะคะ
Netflix Connection
ซึ่งก็การันตีแล้วว่าผลงานคนไทยไปได้ไกลถึงระดับโลกเลย แล้วก็ขอบคุณยอด follow ด้วย วันนี้ถึง หนึ่ง เอ็ม แล้ว
เฮ้ย
เป็นวันเป็นวันเดียวกันกับที่ขึ้นอันดับหนึ่งใน Netflix ทั่วทั่วโลกอะค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญที่แบบที่ ที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะ ก็พยายามจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ
แล้วหลังจากนี้จะได้เจอยดาในเวอร์ชันไหนคะ
ผลงานใช่ไหมคะปลายปีนี้ได้ดูภาพยนตร์กันค่ะ
ใช่ ไอ้
ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเราไหมคะเพราะว่างานเราค่อนข้างชุกเลย
งานรุ่งมาก
ใช่ค่ะมันเหมือนช่วงก่อนหน้านี้หนูเหมือนถ่ายติดติดกันเอาไว้แล้วพอ on air ปุ๊บก็กลายเป็นว่ามาในปีนี้ทั้งหมดเลยทีเดียวก็แบบต่อต่อกันค่ะ
หมายคนจะปังอ่ะเนาะ
<laughs> สาธุ
ไปได้ไปบนอะไรมาอีกไหม
ไม่ได้บน
<laughs>
<laughs> ไม่ได้บนเลยค่ะ
เออ แต่ว่าก็ รอให้มันรอผลงาน
รอผลงานนะคะรอติดตามผลงานหนูกันภาพยนตร์ปลายปี
ละคร ละครเหรอลูก
ละครกำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำค่ะ
เมื่อไหร่นะ
ช่องสามเปิดกันยายนนี้
รอชมเลย
รอชมนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะยะดา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ มองก็มองกล้องสวยๆ พี่พยา แม่เหรอแม่มา
มองอยู่
ถอยหลังนิดนึงลูก
อ๋อค่ะ
ไปหลังโอเค รวมรวมยะดาลูก สันดาน
หนูให้เลขแปด
ไม่ใช่
หนูให้เลขแปด
เดี๋ยวดับเข้าไปเลยไป เอาเนื้อเอาให้ฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อน เดินขึ้นหน้าลูกเดินขึ้นหน้าโอเค เอามองกล้องน้องเสื้อขาวด้วยมองกล้องน้องเสื้อขาว เออ
อายะดารอบๆลูกมาทางนี้ด้วย
น้องพี่ตีริมนู้นเลยริมนู้นเลยเออ เออเออเออ เออ
อายะดาเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วฝั่งซ้ายลูกฝั่งนี้อ่ะมา เสร็จแล้วตรงกลางลูกตรงกลาง
ตรงกลางลูกยะดา
ตรงกลางแพนสายตาไปแพนสายตาไปยันถ่ายยัง เสร็จแล้วฝั่งนี้
ฝั่งพี่ด้วยฝั่งนี้หน่อย
เลขแปดด้วย
อ่าโอเค อายะดาฝั่งพี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าโอเค
เวลาฝั่งนี้ลูก อันนี้ฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ต่อโอเค
โอ้ยยดาเห็นป้าเธอไหมน่ะ
ไหนป้าอะไรหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้สวัสดีค่ะ
กล้องนี้ต่อ
<laughs>
พับนิ่งพับนิ่งพับนิ่งวิดีโอวิดีโอบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค โอ้เหนื่อย
<laughs>
กล้องนี้ลูกกล้องนี้ลูก
อุ้ยห้ามพูด
และ
กลับ
เออ
เออ
มาแน่
พรุ่งนี้นะกลับมาเจอกันใหม่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์คู่กับแม่นะลูก
ฮะจริงเหรอเรื่องอะไรคะ
วันแม่วันแม่
อ๋อตกใจ หนูเห็นแล้ว นั่นน่ะสิ ก็ครั้งหน้าไม่ใช่สามรอบ
โอ้โห ไป แม่ไปคุยกับคุณแม่